ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เลย
ยาสระผม มาคุยเล่นกันอาเธอร์
โอเคได้
สอนภาษาอังกฤษนั่นแน็กหน่อยนั่นแน็กจะไว้คุยกับ
<laughs> Okay, see.
น้ากามิน
โอเคงั้นนัดอยากพูดคำว่าอะไรบ้าง
เอาคำง่ายๆก่อนเรียนรู้ไปด้วยกัน คุณเคยมาประเทศไทยหรือ เปล่า
Sorry, sorry everyone. All sold out. Sorry, wait.
Have
Bemnet, please.
you have
Have you been
been
I don't know
in
in
TikTok
Thailand?
problem.
Thailand?
ใช่
Have แปลว่า
เคย
เคยหรือมีหรื
มีหรือ have
ออะไร แต่ว่ามันเป็นประโยคนี้นะครับ มันมารวมกันก็จะเป็นว่าถามว่าคุณเคยมาประเทศไทย
그 영 어 수 업 시간.
หรือเปล่า Have you อะไร
Have you been
Have you been
at Thailand?
at
at Thailand?
Thailand ประโยคนี้จริงๆพูดได้หลายคำเหมือนกันเนาะก็แต่ว่าก็แล้วแต่คนจะใช้เนาะ
아터가 영어를 너무 잘해서
Ever never คืออะไรอะเธอ
제가 가 끔 못 알 아들어요. Never, never.
Ever.
เขาบอกว่าพี่กามินบอกว่าอาเธอร์พูดอังกฤษเก่งมากบางครั้งก็ฟังไม่เข้าใจ
เนื่องด้วยศัพท์ของอาเธอร์มันเป็นศัพท์วัยรุ่นด้วย แล้วก็สำเนียงมันเป็นในนี่บางทีก็แบบว่าอย่างกามินก็อาจจะไม่เข้าใจบางอันนั่นก็จะบอกให้ slow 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 แล้วก็ใช้คำง่ายๆอย่างคำหนึ่งที่จะใช้คุยกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ คืออย่างถามว่าอะไรนะ สถานที่เที่ยวที่เกาหลีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างถ้าคำถูกต้องยังไงอะที่ใช้กัน
อ๋อ คำถูกต้องก็คือ In Korean,
응.
is there any recommended place that we should go?
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคำนี้นะครับ ลองถามพี่กามินที่ผมก็จะใช้วิธีที่เข้าใจง่ายๆเลยก็ Hey กามิน
Yes.
where in Korean where in Korea very good good good
<laughs>
You เขา where in Korea very good good good
Yes. Before we 식사 กิน
กินข้าวกินข้าว
กินข้าว time.
family กินข้าวกัน
Yes. Arthur say Korea good good where
อืมอืม
<laughs> 그러니까 길게 길게 말하니까 오히려 찰리 영어를 알아들어요, 제가.
เหมือนพออาเธอร์พูดยาวแล้วก็เป็นประโยคที่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขากลับไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจที่พี่แนทพูดง่ายๆแทน
คือผมจะบอกผมมีภาษาของผมที่เข้าใจกันอยู่ body language นะก็คือเป็นแบบการคุยกันที่แบบเข้าใจง่ายๆอะเนาะภาษาที่สามนะครับผมของคนที่เขารักกันใช้กันนะครับผม
사라 데
제3의 언어라고 사랑하는 사람끼리 사용하는 언어다. 그 얘기요.
ย้ำอีกทีนะนักจะได้จำด้วยว่าต้องพูดว่าอะไรครับผมถ้าสถานที่ที่ Korea ที่น่าท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้าง
Which place in Korea?
ช้าๆอันแรกอะไรนะ
Which place?
which
Place,
which
hot place, hot place.
그냥 장소.
장소
네.
가장 좀 유명 한
Which place in Korea?
อ่านดังๆดังๆเอาใหม่
Which place in Korea you want
which place in Korea?
us to go?
Us go.
โอเคเดี๋ยวให้พี่เทิร์มพูดคนเดียวก่อน แล้วจะได้เข้าใจเอาใหม่อีกทีนึง
Which place in Korea that you want us to go?
Yes. Yes, Seoul, very good.
อ่า
Seoul, Seoul.
โซลนะครับโซลก็เป็นเมืองหนึ่งที่เวลาใครที่ไปเที่ยวเกาหลีก็อยากไปอะนะเพราะว่ามีสถานที่มีตึกมีอะไรที่แบบมันสวยงามอะเนาะหลายคนก็อยากไปโซลนี่ผมไปครั้งแรกตั้งแต่เด็กๆละไปตั้งแต่เด็กๆเกาหลีนี่ต้องบอกก่อนว่าไปหลายรอบมากๆนะฮะ
Seoul.
찰리도 한국 자주 가셨다.
แปลไม่ได้ไม่มี Korea มีแต่อี
Sorry.
อืม
한국 자주, 아, 찰리?
아, 영어밖에 안 돼가지고 번역.
แล้วก็แต่ถ้าชอบจริงๆก็คือพอคนสบายคนแนวๆผมก็ชอบปูซานชอบไปเดินริมหาดทะเลอะไรเงี้ยนะที่ที่เราเคยไปจนมันเบื่อแล้ว
서울 와본 적 있어 요?
แต่ก็ยังไปได้อีก
네, 자주 가셨다 고 했 고
โซลนี่ไปจับตุ๊กตาไปจับขี้ตุ๊กตา
인 형 뽑 기 하러 가 고 근데
อ๋ออาชอบขี้ตุ๊กตา
자기가 제일 좋아하는 장소는 부산이라고 막 해변에 걸어 다니는 거를 좋아한다고 하셨어요.
음,
อืมจริงๆมีอีกหลายเมืองอีกหลายมากๆสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับผมขออีกทีนึงถามก่อนว่าขออีกทีนึงว่าสถานที่ท่องเที่ยวโคเรียน่าเที่ยวที่สุดที่ไหน
ให้อาเธอร์พูดใช่ปะ
ภาษาปากีส
ปากีสได้ Which place in Korea that you want us to go?
อืม
อืม
저한테 하는 말인가요?
네, <laughs> 그 런 것 같아요.
แล้วก็
아니면 팬들 한테
มีอะไรอีกวะ
อะไรดี
พอจะนึกไม่ออกเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
โอเค
ถึงบ้านบอกด้วยนะ
ได้
อืม
<laughs>
เออ
หมายถึงกามินเหรอ
หมายถึงว่าภาษาอังกฤษบอกว่าถึงบ้านบอกด้วยนะ
찰 리가
อ๋อถึงบ้านบอกด้วยนะ
막 그 영어 로 그 집 에 도착하면 연락해라 그런 얘기를 하고 있는데
อ่ะถ้าคำนี้นะ ถ้า
아빠가 그래
그거 어 떻게 요?
When you're home, tell me.
again
When you're home, tell me.
When you're home,
you
call me, tell me,
Or text me.
text
text me.
Yeah.
text message ยะพูดให้เต็มเต็มคำก็ได้สมมุติว่า
Message. Message.
ถึง บ้านช่วยส่งข้อความหาถึงฉันด้วย
Message send please.
When you're home,
When you're home,
message me.
message me,
ไม่ก็ let me know.
call me,
Let me know บอกให้ฉันรู้นะครับผม
let me know.
나한테 알려달라. 그런
Hey, okay, if you left home, let me know. You can send me a message.
<laughs> 아, shy, shy. But your voice, why? <laughs> Your
Your voice.
why? Your voice, why?
Okay.
Oh my god.
I'm bad boy. Sorry, I'm bad boy.
Bad boy는 이렇게 얘기해요?
แบดบอยพูดอย่างนี้กันเหรอคะ
Yes. Sorry.
아
I'm bad boy.
또, ช่วยด้วย Your 삼촌, your brother, why?
Come. Hey.
This is not my brother.
아, 삼촌, 삼촌, I know. I 삼촌, uncle, uncle.
Yeah, uncle.
ซัมชนแปลว่าอาอะไรอย่างเงี้ยซัมชนแปลว่า
Your uncle, ช่วยด้วย
You know.
อา
Me ช่วยด้วย
Hey, come in. We go.
มีไหม
Okay, I'm bad girl.
I climb the tree. You want to climb the tree with Charlie?
Oh, I don't know. <laughs>
Yeah.
<laughs>
Climb the board.
I
Every day I.
Oh, come on.
You like boat?
Yes, I.
I don't like.
Yes, I know.
Oh.
I ชิบหายเพราะ you don't like เนี่ย I ชิบหายเพราะ you don't like มาแล้วเนี่ย หลายคนนะด่าผม วายวอดไปเลยนะครับ คือเขาเมาเรือจริงนะครับเขาเมาเรือจริง ผมก็เป็นคนรับกรรมไปนะเตี่ยตกใจกันหมดเลยนะก่อนจะออกเรือวันเดียวที่ว่าเรามาแบบจริงจังว่าเขาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับน่ารักน่ารักนะครับ อะไรก็น่ารักไว้ก่อน โชว์สินค้าแม่อะไรแอ เดี๋ยวค่อยโชว์รอเตือนก่อน ก็คือไอ้ครั้งไอ้ you know I
<laughs> 또 again bad boy.
every day I climb the electric pole.
What?
I like electric pole.
찰리,
Yes.
띠야 สนุกสนุก <laughs> 띠야 ตลกตลก
Every day I like erect. I climb the tree, I climb the boat, and I climb the electric pole. You want climb electric pole with Charlie?
No.
Electric pool?
อ้าว
Huh? Huh?
Me, why don't sleep? Why don't sleep?
ไอ้
Go to sleep, me.
เฮ้ย เสาไฟฟ้าภาษาอังกฤษอะไรวะ ผมพูดผิดเหรอ
อะไรนะคะ
เสาไฟฟ้าภาษาอังกฤษอะไรผมพูดผิดเหรอ Pole
แปลว่าอะไรไม่รู้
electric pole ไง ก็ถูกแล้วดิ electric pole อ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว เสาไฟฟ้าภาษาอังกฤษอะไรผมพูดถูกแล้วดิ พวกคุณไม่รู้อย่าเถียงผมดิ คุณอาร์เธอร์บางคำคุณก็ยังไม่รู้
เสาไฟฟ้า
เสาอ่ะโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ใช่
ผมพูดถูกแล้วดิ electric pole เสาไฟฟ้า
<coughs> Do you want?
Electric
You know เสาไฟฟ้า electric pole language Thai say เสาไฟฟ้า electric pole
อ๋อ electric pole
เย้จะถูกดิโหทำหลอนหมดเลย
โอ้ย
เออ
Power pole อะ
power pop เท้า power pop girl ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเอ อ
Power Puff Girl
What you want?
electric pole เสาไฟฟ้า
What you want?
โอเค
โอเคได้ Electric pole
What you want me?
electric pole
You want? Come? You want? ตามตาม
전 신주?
ขายของตะกร้ามาแล้วเหรอ
전국 대.
มีปัญหาเรื่องตะกร้านิดนึงให้เพื่อนๆไปทักที่TikTok Chat นะคะของพนารานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกว่าซื้อยังไงเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไออาเธอร์มันยังไม่รู้บางคำเออ
ใช่ Electric Pole
เพื่อนๆไปทักที่ TikTok พนารานะคะ ถ้าจะสั่งซื้อจะได้โปรโมชั่นแล้วก็ได้แบบทุกอย่างราคาของวันนี้เลย
ไม่ผมใช้เสียงแบบ bad boy อันนี้เป็นมันมีหลายสำเนียงการพูดภาษาปากีสนะ
Saturday Electric
ของอาเธอร์เป็นสำเนียงอะไรครับ
อันนี้ถ้าไม่รู้ครับ
อาเธอร์ลองแนะนำตัวอีกทีเดี๋ยวบอกให้
Hello, my name is Arthur Lantapodius.
เป็นสำเนียงอะไรนะ
อืม
มันมีหลายสำเนียงอะสำเนียงมันแล้วกันสำเนียงไอที่อาเธอร์มาพูดแล้วกัน
อืม
มัน
เออ
มันไม่เข้าใจ
อเมริกันอเมริกันส่วนผมเนี่ยเป็นสำเนียงวัยรุ่นแบบ
อืม
สำเนียงวัยรุ่น
Hey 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 จะปรุงจำจำ
궁금한 거 있어요.
คุมาเช็คราสเปดะ
มีเรื่องสงสัยค่ะมีข้อสงสัย
아 터 뭐 롤모델이 있거나 아터는 성
Yes.
ผม
인이 되면 어떤 사 람이
อันนี้ผมรู้แล้วผมขอโทษผมพูดเรื่องสำเนียงผิดไออาเธอร์สำเนียงคูบอล27
되어 있 고 싶 은 지.
แล้วก็เมื่อกี้กามินถามว่าถ้าอาเธอร์โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อะไรก็ได้ที่ไม่เป็นแบบนั้นแน่
ไม่ใช่ดารา
아, 연예인은 아니 고
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวได้เป็นแล้วเดี๋ยวอายเขา
음.
แก้คำใหม่บอกว่า เป็นอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์
เป็นอะไร เป็นอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์
เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราบอกไม่ใช่ดาราเดี๋ยวเราก็ได้กลับมาทำ
아 무것도 그 냥 돈만 되 면 뭐든 지 할 수 있다 그 런 얘기를 했어요.
เพราะมันเป็นงานที่คุณเอาตัวรอดได้โอเคป่ะ
어,
อย่าไปพูดอีกเข้าใจป่ะเพราะเดี๋ยวมันเลี้ยวกลับเข้าตัวสุดท้ายแม่งไปยืนเป็นดาราหลอเลยไปยืนเป็นนักแสดงใช้คำว่านักแสดงโอเคนักแสดง
นักแสดงได้ นักแสดง
ต่อไปเป็นนักแสดง
어,
เดี๋ยวพอบอกไม่เป็นดาราเดี๋ยวก็ยืนกับน้ำมันอ่ะเป็นนักแสดงคู่กัน
그래서 지 금 약 간 연예인 안 할 거다 했는데 나중에 진짜로 연예인이 돼 있을 수도 있어가 지 고
그 쵸, 그 쵸.
ไอพวกดาราเด็กอะชอบพูดแบบเนี้ยสุดท้ายพอโตมา
Yes, shy, shy.
ยืนอยู่เหมือนเดิม <laughs> เพราะแบบเหมือนตัวผมอะก็ไปทำงานอย่างอื่นบางทีก็ไม่รอดเหมือนกันก็ต้องกลับมานะครับผมเราต้องรักในอาชีพของเราวันหนึ่งรวยแล้วค่อยบอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรหยุดทำได้
혹시 다른 거 해서 돈이 안 되면 그냥 결국에는 연예인으로 돌아올 수 있어가지고 그런 얘기를 하면 안 되고
어,
그리고 <laughs> 부 자 될 때 그냥 그만할 수 있을 때 그때 얘기하자고 그런 얘기를 했어요.
음,
แต่ว่าไออาเธอร์มีอีกอันหนึ่งที่มันมีสิทธิ์นะครับมันเป็นเด็กที่ศึกษาเกี่ยวกับ เหรียญ หลายๆอย่างแล้วก็ อยากเรียนรู้หุ้นตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็ชอบใน ชอบในหุ้นอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างที่ว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ การเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก ๆ นะครับ มันก็จะ เป็นอะไรที่ถูกปลูกฝังโดยธรรมชาติในสมองในความจำนะครับ มันก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้น ได้ลองผิดลองถูกเยอะกว่าเด็ก ๆ หลายคนที่จะเติบโตขึ้นไป
저도 주 식이나 뭐 코인 같은 거를 좀 관심 많아가지 고
누 가요?
아토
아터가?
네.
หลายคนอาจ
이렇게 어린 데?
เห็นผมดูงั่งๆนี้นะครับ
그러니까 저
คุณปรึกษาผม
ยังเห็นว่ายังเด็กอยู่
เรื่องคริปโตได้หรือว่าหุ้นนะครับ ผมสามารถแนะนำได้หมดนะครับในหลาย
관 심 가지고 있고 공부하고 있대요.
ๆ ตัวที่เพื่อนๆอยากรู้ แล้วว่าการว่าเราจะเข้าไปเล่นยังไงจะ
오.
แต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่ใช่คนที่ เรื่องพวกนี้ข้อเสียของมันเลยเนี่ยคือคนรู้เรื่องก็ไม่สามารถค่อยสอนคนได้ ส่วนใหญ่เขาจะฟังคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่จะบอกให้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในด้านเหรียญละกันไม่เอาหุ้นเพราะว่าหุ้นเนี่ยต้องใช้การศึกษาที่มันลึกซึ้งแล้วก็เป็นระยะยาวแล้วก็เป็นสิ่งที่มันมีอะไรที่จับต้องได้มากกว่านะแต่พวกเหรียญเนี่ยมันเป็นบางคนเนี่ยผมจะบอกให้ว่าที่ร่ำรวยกันมากมายเนี่ย ดวงก็มีสิทธิ์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวแล้วสามารถโดดเข้าไปเล่นเหรียญได้เพราะว่าเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่สำหรับผมยังไม่เป็นอะไรที่มั่นคง แล้วก็ยังเป็นอะไรที่ถ้าคนไม่รู้ตามกระแสนะครับ ผมบอกให้ว่าชิบหายกับชิบหายอย่างเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครจะเข้าไปเล่นเหรียญตัวไหนหรืออะไรเนี่ยขอให้เข้าไปอย่างมีสติแล้วก็อย่าตามกระแสนะครับ เพราะว่ากระแสที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยพอมันมีกระแสเข้ามาใน Facebook และ
코 인 구매 나 뭐 코 인
มีกระแสเข้ามาใน Twitter และแปลว่าคุณ
관련된 거를 하고 싶다 면
ตามช้ากว่าพวกเขาแล้วนะครับ
공 부 하고 신중하게 하셨으면 좋겠다 그런 얘기.
มันไม่เหมือนหุ้นอุตสาหกรรมนะที่ผมดูศึกษามาตลอดนะมันต่างกัน หุ้นอุตสาหกรรมหุ้นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมันมีความมั่นคง
당연하 죠, 당연하죠.
มากกว่าเยอะ แต่ว่าถ้าพวกเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครที่อยู่ดีไปโดดตามเข้ากระแสที่ว่า Facebook คนแชร์อะไรมากมายปุ๊บอย่าพูดชื่อลืมอีกแล้ว <laughs> แอปฟ้าที่ว่าหลายคนเนี่ยชอบแชร์เรื่องพวกนี้แล้วมีเพจพอมันดังไปแล้วเนี่ยเหรียญนี้มันดังมาแล้วเนี่ยแปลว่าคุณอ่ะช้ากว่าพวกเขาหลายก้าวแล้วอย่าไปตามกันแบบนั้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณเข้าไปแล้วก็ติดดอยนะครับ แล้วก็อากาศหนาวอยู่อย่างนั้น แล้วก็จะรอวันที่มันดีดกลับมันจะยากมากต่อมานะฮะแชมพูนี้
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
ผมจะบอกให้ว่าซื้อเลยคือ บีบีก่อนบีบีตัวนี้คือ
ทุกค น
ปกปิด
ตัวนี้เนี่ยคือใครที่
Can buy.
ไปเล่นน้ำไปอะไรเนี่ยสามารถซื้อได้เลย ตัวนี้เป็นกันแดดแล้วนอกจากกันแดดได้อย่างเดียวนะครับ ยังมีผสมบีบีด้วย จะทำให้เหมือนเพื่อนๆเนี่ยทารองพื้นอยู่บนหน้าสามารถ
พอมาทาหน้ามาแล้วดีไหมยัง
ปกปิดริ้วรอยได้ด้วยและที่สำคัญนะครับ โดนน้ำก็ไม่ได้หลุดง่ายด้วยนะฮะหลุดแต่คิ้วนะครับ เหมือนที่พี่เปิ้ลเราบอกนะครับผม
바나나 비비 콜라겐 선크림 SPF 50 PA 34 3 in 1 กันแดดคอลลาเจนผสมรองพื้นป้องกัน UV กันน้ำกันเหงื่อเนื้อบางเบาไม่เหนียวปกปิด
ไปขายของเอาไปก่อนไปเด็กๆเด็กเอาไปก่อน ขอบ คุณมากที่เข้ามาช่วยพูด
ใช้ได้กับทุกสภาพผิว อาโท thank you
Thank you teacher.
Okay, you're welcome.
You're welcome นะครับ
ทุกหลอดได้อันนี้นะคะ จะซื้ออะไรก็ได้อันนี้หมดนะคะ1 ต่อ 1เลยนะคะ 5,000 ออเดอร์แรกไม่ได้ค่ะ
แล้วเขาไปซื้อของที่อื่นแล้วจะได้หรือเปล่า
ต้องซื้อที่นี่
ใครที่
5,000ออเดอร์แรก
วันนี้นะใครที่
เนี่ยใส่เนียนอยู่นะ
นี่แมวมือเจ๊เอามือเขาเดี๋ยวอ่ะ
어 미.
No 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 นี่ฟอชาลีบนผิวนะ
아,지금 dog 만져가지고.
จับหมามา
잠깐만.
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อน
손 먼저 씻고
ไปไปเป็น
นึกว่าจะบอกไม่เป็นไร
กามัวไปนั่งสิกามัวไปนั่งสิ
แมว กาโม่นี่คุณทาบนหน้ามาแล้วเหรอ
ไม่ ว่าขนาดนี้ ไหนลองทายให้เจสิ
อ่ะ ไม่ครับผมไม่ต้องคิดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ทำไมหน้าออกเนียน
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นุ่มไม่ได้สากไหมของพี่ปูอ่ะ
เจ๊
ไม่เจเพิ่งไป เล่นน้ำสีลมมาเจลองทาตัวนี้ไป
เล่นน้ำมา เห็นเขาอายุเท่านี้เขายังไปซ่าที่สีลมอยู่นะครับผมที่ไหนที่คนบิดเบียดเยอะๆเขาชอบหลายคนที่หวงตัวหนีแต่เจ๊ปูโดดใส่ทุกที่นะครับที่ไหนที่ว่าเขาบอกว่าอันตรายอันตรายเจ๊ปูเก็บไปหมดทุกที่นะครับ
เอามาให้
สรุปคุณไปล้างมือหรือหยิบของกินครับ
손 씻었는지
손 씻었어요.
ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค
เอาลอง
เน่เนี่ย
아, no, zoom in, please.
ใช้เขาเรียกว่า zoom in zoom in
โอเค
อ๋อ คุณนี่แบบ
เฮ้ย
เข้าใจ
Body language
อือฮึ
language
Body language.
yes
Wow.
เนียนนะมันเนียนจริง
ผมใช่ไหมเนียนตัวติดเขาเนี่ย
<laughs> เนียนจริง
พี่เปิ้ล ชื่อมาให้หน่อย
ซูมเอาโอเค
ซูมเอา ให้เห็นสองคน
ๆสุดยอด
เดี๋ยวผมยื่นหน้าเข้าไป
조금만, 에, 솜 같은 게 없나? 잠깐만.
ตะกร้าหายแล้วครับผม
หมดอีกแล้วนะคะ
응?
ใช่เปล่าชัวร์ชัวร์ชัวร์ว่าตะกร้าหายไปแล้วครับพี่ ผมชอบนะครับการกด
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ